สวัสดีค่ะ ต้นวิดีโอนะคะโบโอ๊ตให้คุณดูตู้ใส่ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าของโบโอ๊ตเองนะคะโบโอ๊ตมีวิดีโอที่เปิดตู้จัดของ แล้วก็ให้ทุกคน ได้ดูสิ่งที่โบใช้คือผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า ผิวมือผิวตัวมีหลายวิดีโอเลยนะคะ ใครที่ไม่เคยดูในเรื่องของความสวยความงามนะคะ เข้าไปหาดูกันได้นะคะโดยเฉพาะคุณ ผู้หญิงอายุเหมือนป้าโอ๊ตเนี่ยนะ หลายคนนะป้าโอ๊ตคุยกับเขาเนี่ยเขาไม่เคยใช้อะไรเลยนะคะ บางคนก็ใช้แค่หน้าอย่างเดียว ใช้กระปุกเดียวขวดเดียวว่าไปนะคะ บางคนนี่ไม่สนใจอะไรเลย แต่ก็อยากให้มีผิวนุ่มๆนิ่มๆนะ ทั้งมือ ทั้งเท้า ทั้งตัวที่หยาบกร้านนะคะคุณ เราปรับให้นุ่มนิ่มได้นะ ของแบบนี้ต้องใช้เวลานะคะ โบใช้บำรุงผิวเนี่ยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วล่ะ โดยเฉพาะหน้าเนี่ยนะ โบอะอยากให้เป็นเนียนนะคะ เมื่อก่อนตอนวัยรุ่นไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ เพราะคิดว่าตัวเองไม่สวยนะคะ มาเห็นหนังหน้าตัวเองว่าก็สวยเหมือนกันนะ <laughs> ตอนอายุหลักสี่จ้า <laughs> ไม่สายนะคะ อายุเท่าไหร่ก็ไม่สายนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อากาศ ไม่ไหวใช่ไหม เปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะ บางคนนี่ผิวแห้งของโบนี่ผิวแห้งเป็นขุย ก็หาวิธีมาเยอะนะคะ วันนี้ <laughs> คุยน้ำท่วมทุ่งไปก่อน มีผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้ใช้หนึ่งกระปุกแล้วชอบหมดแล้วเนี่ยไปหาซื้อกระปุกแบบที่อยากได้แบบที่อยากได้เลยอะ่ะไม่มีขายนะคะ ในออนไลน์นะโป๊ไม่ได้ไปที่ร้าน ก็ลองซื้ออย่างอื่นที่เป็นยี่ห้อเขามานะคะ นั่นคือยี่ห้อ Vivo Pere <laughs> ออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ กระปุกสีชาชานี่นะคะ เป็น Night Cream ครีมกลางคืนนะคะ เป็นเนื้อสีเหลืองโป๊ซื้อมาจาก Burlington Coat Factory นะคะ ชอบมาก ทำไมถึงชอบ ทุกตัวเลยนะ ทำไมถึงชอบ โบ๊ทชอบเนื้อครีมที่เป็นครีมไม่เหลวเป็นน้ำนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะมาก ครีมแบบนีเวียกระปุกเนี่ย เดี๋ยวโบ๊ทดูก่อนว่ายังมีเหลือไหมนะ ไม่มีแล้วนะคะ นีเวียเนี่ยสำหรับป้าโอ๊ตแล้วเนื้อเขาหนาไปเหนอะไปนะ วิธีของโบ๊ทคือโบ๊ทเอามาผสมกับน้ำมันนะคะโบ๊ทใช้นีเวียทาตัวโบ๊ทก็จะใช้น้ำมันสำหรับทาตัวผสมกันนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้โบ๊ทก็เลือกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นี่มีขวดนี้จ้า ซื้อมาจากเอเซ่นะคะ ใหญ่ยักษ์เลย คิดแล้วราคาไม่แพงมากนะคะ เพราะโดยก่อนหน้านี้โบ๊ทก็จะซื้อเป็นขวดเล็กๆ เล็กๆ ขวดประมาณเนี้ย เอามาผสมนะคะโบ๊ทใช้เปลืองนะคะ ก็ใช้จากเอเซ่เลยโบ๊ทไม่ได้สนใจหรอกว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรอะใช้ได้หมดแหละ เอามาผสมใส่กระปุกนะคะโบ๊ทเพิ่งทิ้งไปกระปุกหนึ่งนี่ อันนี้คือกระปุกใสๆ เป็นกระปุกโลชั่นที่ใช้หมดแล้วอ่ะ แล้วก็เอามาไว้สำหรับผสมนะคะโบ๊ทมีวิดีโอผสมเหมือนกันนะ แล้วก็เงินกลัวแล้วก็ทาตัวนะคะ กลับมาที่นางเอกของเรา Viver วี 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 Viver Puree นะคะ เนื้อเขาไม่เหลวอ่ะ เนื้อเขาไม่เหลวเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่โบ๊ทชอบนะคะ แล้วโบ๊ทก็อยากได้ ปรากฏว่าโบ๊ทหาสูตรนี้ไม่ได้เลยนะคะ ไปดูในเว็บของเขาเองก็หมดเกลี้ยงเลยนะคะโบ๊ทเลยจัดตัวอื่นมานะคะ นี่เลยกับอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขามาเซตเดียวกับ Day Cream Day Cream คือตัวกระปุกใหญ่นะคะ เขามาด้วยกันแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อครีมสีขาว ตัวที่โบ๊ทให้ดูไปกระปุกชา กระปุกสีชานั่นเป็นเนื้อครีมสีเหลืองนะคะ โบ๊ทชอบมาก เนื้อครีมเขาไม่เหนียวนะคุณ กลิ่นไม่ไม่หอมแรงอะ่ะโบ๊ทอะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผสมกลิ่นแรงๆน้ำหอมไม่ได้โบ๊ทแพ้โบ๊ทจะรู้สึกระคายเคืองมากอะ่ะ อยู่อเมริกานานๆเนี่ยนะ ระบบภูมิแพ้ของโบ๊ทนี่ไม่ชนะเลย <laughs> อาการหนักนะคะ ก็ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็อันนี้เป็นแบบพกพาเดินทางนะ ชอบอะชอบมากเลยนะคะ ส่วนกระปุกนี้เป็นกลางคืนกลางคืนโบ๊ทพยายามฝึกภาษาไทยไปด้วยทุกคน <laughs> เป็นกลางคืนนะคะ เนื้อครีมก็เป็นครีมนะคะ ไม่เหนียวมากนะคะกลิ่นอ่อนๆ ที่ดมนี่คือเพื่อความชัวร์ว่าเอ๊ะมันเป็นกลิ่นแบบเหมือนกับไอ้กระปุกใหญ่หรือเปล่าโบ๊ทอะใช้แล้วโบ๊ทก็จำไม่ได้หรอก เพราะว่าความจำสั้นเล็กอย่างหนึ่งอะผลิตภัณฑ์ที่กลิ่นไม่มีเลยเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่โบ๊ทอะนีดมาก หลายยี่ห้อเลยนะโบซื้อมานะโบชอบเนื้อครีมมากแล้วโบต้องอดทน เพราะว่ากลิ่นแรงมากใช้ทีไรนี่ต้องกลั้นหายใจอะ่ะ ปวดหัวไปหมดเลยอะ่ะ เป็นภูมิแพ้ทางระบบหายใจด้วย แล้วก็อาจจะเป็นอุปทานส่วนตัวด้วยแหละโบลำบากมาก บางยี่ห้อนะ เป็นกลิ่นแป้งธรรมดาเลยนะ แต่ฉุนฉุนแสบจมูกเลยแบบนี้ก็แย่เหมือนกันนะคะ และตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่ใช่ Vivo Perry นะคะ เป็นตัวที่ซื้อมาลองดูนะคะ อันนี้ก็เนื้อครีมดีเหมือนกัน ทาทุกอย่างผสมกันไป <laughs> อันนี้เป็น Sebamed นะคะ Moisturizing Cream โป๊ไม่ได้ยึดติดกับยี่ห้อใดๆหรอกโป๊อะดูที่ Sensitive แพ้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อครีมแบบนี้เนื้อเหลวๆโป๊ไม่ใช้เลยนะคะ ถามว่าเคยใช้ไหมคะโบ๊ทเคยค่ะ ที่เป็นขวดขวดที่ขายตามห้างเนี่ยก็เคยใช้หมดแล้วค่ะ ที่บ้านก็มีนะเป็นกระปุกเอาไว้ทามือ แต่โบ๊ทใช้เองอะโบ๊ทไม่ค่อยใช้ที่เป็นเหลวๆเท่าไหร่หรอก ที่ใช้ทาตัวนะ ให้ดูทุกสิ่งเลย <laughs> จะใช้แบบนี้นะคะ อันนี้เนี่ยจัดว่าเหลวไหม จัดว่าเหลวนะ พอผสมกับน้ำมันแล้วเนี่ย ก็จะมีความหนืดขึ้นมานะคะ สองตัวนี้ เป็นตัวที่สำหรับผิวแพ้ง่ายแล้วไม่มีกลิ่นนะคะพอซื้อมาจาก บี เจ เขาจะแพ็คออกมาแบบนี้สามแพ็คนะคะ มียี่ห้ออื่นด้วยนะโปจำยี่ห้อไม่ได้อะโปก็ใช้เหมือนกันนะ ยี่ห้อ Cetaphil หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็อีกอันนึง สองสามอย่างอะก็ใช้ได้นะ แต่โบอะจะชอบอันนี้มากสุดนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าไม่มีกลิ่น แล้วก็สำหรับผิวแพ้ง่าย แล้วก็ผิวแห้งอย่างเงี้ยนะคะ ตัว Viver Pore นะคะ นี่กล่องกล่องน่ารัก เปิดแบบนี้นะคะ มีบุผ้าไว้ด้วย หรูหรา นี่เขามาแบบนี้ หรูหราใช่ไหมล่ะ <laughs> ตอนโบดูในออนไลน์อ่ะโบไม่เห็นว่าเป็นสินค้าของประเทศอะไรโบมาดูในกระปุกสีชาโบก็หาไม่เจอนะ แล้วตัวก็เล็กนิดเดียวโบก็หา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 ไปหาดูวิดีโอหาทุกสิ่งอย่างเลย เพราะว่าโบเนี่ยไม่อยากใช้ผลิตภัณฑ์ made in China <laughs> made in จีน ปรากฏว่าหาไม่เจอ แล้วก็สั่งซื้อมาก่อน พอสั่งซื้อมาก็เออ made in China จริงๆแหละ แล้วโบก็สงสัยว่าเอ๊ะ แล้วสินค้าเป็นของประเทศอะไรกันแน่ เพราะว่า Made in China ก็คือไปจ้างบริษัทผลิตก็เหมือนกับต่างชาติที่จ้าง Made in Thailand เหมือนกันนั่นแหละ เขามีตัวหนังสือที่โบอ่านไม่ออกโบก็คิดไปก่อนว่าฝรั่งเศสหรือเปล่านะ ดูไปดูมานะ ในกล่องนี้แหละ โบไม่เข้าใจคำเขาว่าแปลว่าอะไรนะโบอ่านออกแค่ชื่อประเทศ เนเธอร์แลนด์ <laughs> เอาเป็นว่าใครที่ไม่ได้ดูแลผิวหน้า ผิวพรรณ ผิวใดๆเลยนะคะ คุณอยากมีผิวพรรณดีๆ เนียนๆ นุ่มๆ ใสๆ เหมือนโบ๊ทไหมล่ะ โบ๊ทก็ว่าของโบ๊ทอะใสแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องไปทำโบท็อกซ์ ไม่ต้องไปร้อยไหม ไม่ต้องอะไรเลยนะคะ บางคนไม่เคยดูโบ๊ทเมื่อก่อนโบ๊ทอายุเท่าไหร่นะ วันนี้อายุห้าสิบสองแล้วค่ะ หน้าได้ไหมอะ หน้าก็ได้อยู่นะ อายุห้าสิบสองอะผมก็ดำอยู่นะ <laughs> น้องสาวโบ๊ทบอกทำไมผมดำมีผมงอกมามีค่ะ มีประปรายอะ เรื่องผมเราไม่พูดถึง เราพูดถึงเรื่องผิวนะคะโบ๊ทใช้ทั้งครีมทามือ ครีมทาตัวผสมน้ำมันอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ครีมบำรุงผิวหน้านะคะ อย่างตอนเช้าๆเนี่ยโบ๊ทยังไม่อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าแล้วโบ๊ทจะทาน้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันทาหน้านะคะ อะไรก็ได้เลยนะคะ เนี่ยโบ๊ทก็มีใช้หลายขนาด <laughs> ราคาเน้นราคาคุณ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่ถึงสิบเหรียญต่อกระป๋อง เอ้ย ต่อขวด ต่อกระป๋องอย่างเงี้ย ต่อกระปุกอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้คือวิตามินอีนะคะ อันนี้เป็นตัวน้ำมันที่หนืดมาก ตอนแรกโบ๊ทใช้อ่ะ โบ๊ทนึกว่าโบ๊ทแพ้ เพราะว่ามีอาการคันผิวนะคะ โบ๊ทก็หยุดใช้ไปพักหนึ่ง แล้วก็มาใช้ใหม่ ปรากฏว่าไม่ได้แพ้ตัวนี้ แพ้อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ พอเราทาตัวน้ำมันเนี่ย ก็จะซึมเข้าไปในผิวนะคะ อย่างครีมเหมือนกัน จะซึมเข้าไปในผิว โบ๊ททาน้ำมันทุกเช้า เวลาโบ๊ทอาบน้ำ โบ๊ทจะไม่ล้างหน้าแล้วนะ โบ๊ทก็จะอาบแค่ตัวเฉยๆนะคะ เราจะได้ไม่เสียน้ำมันตรงนี้ แล้วโบ๊ทก็ทาครีมทับไปเลยนะคะ หน้าก็จะชุ่มชื้น นุ่ม เนียน ใสหรือเปล่า <laughs> ก็แล้วแต่ผิวของแต่ละคนนะคะ คุณไม่เคยเริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ได้นะ ให้เวลากับผิวก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งคิดว่าทาวันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งแล้วจะดีขึ้น หรือบางคนทาแล้วดีขึ้นเป็นยองใยเลยก็ดีนะ และที่สำคัญนะคุณ อย่าลืมครีมกันแดดเวลาออกไปข้างนอกนะ โบ๊ทอะไม่ได้ใช้ประจำหรอก โบ๊ทอยู่ในบ้าน แรกๆโบ๊ทก็ทาอยู่อะ เพราะว่าครีมกันแดดอะโบ๊ทคิดของโบ๊ทเองว่ามีสารเคมีที่โบ๊ทต้องล้างออกทุกวัน ถ้าเป็นพวกโลชั่นหรือเป็นครีมบำรุงผิวแบบเนี้ยโบ๊ทไม่ต้องล้างออกไง อีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับโบ๊ทแล้วครีมที่ดีคือเวลาทาแล้วซึมเข้าไปในผิวรู้ได้ยังไง เจลว่านหางจระเข้ตัวหนึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ชอบ พอไม่ชอบก็เลยขายไปแล้วนะคะ ก็มีคนซื้อนะ เพราะเราใช้แค่นิดเดียว ขายไปแล้วก็นึกที่หลังว่าจริงๆก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> คือว่านหางจระเข้ตัวนั้นเนี่ยเป็นเจลที่เคลือบผิวไม่ได้ซึมเข้าไปโป๊ตรู้ตอนที่โป๊ตอาบน้ำล้างหน้าจะมีเจลอยู่บนผิวแล้วเราก็ล้างออกรู้สึก ครีมที่ว่าใช้บำรุงเหล่านี้เวลาล้างจะไม่มีเป็นแผ่นน่ะเราจะไม่รู้สึกลื่นๆเป็นแผ่นฟิล์มเคลือบหน้าเราเลยเขาว่าเขาซึมเข้าไปในผิวแล้วเจลตัวนั้นเนี่ยดีตอนที่อากาศหนาว <laughs> ไม่ใช่ ดีตอนอากาศร้อน เมื่อเราออกไปอยู่อากาศร้อนๆเนี่ย เราก็จะมีความแสบเล็กน้อยที่แผดเผา เราก็ใช้เจลเนี่ยทาเคลือบได้ เพราะว่าเจลอ่ะช่วยเคลือบผิวข้างนอกไง ก็จะได้ไม่โดนแสงแดดหรือฝุ่นเงี้ยเข้ามากระทบผิวเราจริงๆ นะ ใครที่ไม่เคยเลยอ่ะบำรุงนะคะทุกคน คุณมีงบประมาณน้อย คุณก็ซื้อที่คุณซื้อได้แหละ อย่างโป๊ไม่ได้สนใจยี่ห้ออะไรอ่ะ โป๊สนใจแค่เนื้อครีมกลิ่น แล้วก็ ประเทศที่ผลิต อันไหนที่เลือกไม่ได้ อย่าง Beaver Perry เนี่ย เขาก็ผลิตที่จีนนะ แต่ปรากฏว่าใช้แล้วชอบชอบอ่ะ เนื้อครีมก็ลืมๆไปว่าเราเลือกไม่เอา <laughs> เราก็เอาแล้ว โป๊ไปซื้อที่ร้านนะ โป๊จะเลือกผลิตภัณฑ์ของประเทศอาหรับอะ ไม่เอาอินเดียนะ โป๊โป๊มีอคติส่วนตัวกับอินเดีย ประเทศอาหรับต่างๆเนี่ย เพราะผิวของผู้หญิงอาหรับเขาสวย โป๊จะเลือกนะคะ อย่างมองโกเลียอย่างเงี้ยสวยไหม หรืออิสราเอลเงี้ย อิสราเอล อิสราเอลจ้ะ <laughs> ทั้งหมดเลยที่พูดมาก็คือเพื่อความชุ่มชื้นของผิวสุขภาพผิวดีนะ จะสวยหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่แต่ละบุคคลที่ตอนเกิดคุณพ่อคุณแม่สร้างคุณมาแบบไหนก็แบบนั้นแหละ ก็สวยเหมือนกันทุกคนนะคะ แต่ผิวเนี่ยนะ ต้องดูแลด้วยตัวเองนะคุณ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการบำรุงผิวพรรณตั้งแต่หน้าลงไปถึงตัวถึงเข่าถึงเท้าถึงศอกถึงทุกสิ่งเลย <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย ลงทุนลงทุนเพื่อผิวที่สุขภาพดีน่าจับ <laughs> บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ